อ่ะโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอีกสัก8 ล้านรอบนะครับผมวันนี้อยู่ผม BUBULIGHTNING อีกเช่นเคยนะ แล้วก็ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเบสบอลอีกแล้วนะครับคือพอดีว่ามันว่างไง ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วเมื่อก่อนงานยุ่งเลยลงช้าๆไปหน่อยตอนนี้ก็ว่างแล้วนะ ก็มา สักตาหนึ่งก็ยังดีวะลงคลิปวันนี้นะฮะ ก็วันนี้น่าจะคลิปวันนี้ลงวันนี้เลยหรือไม่ก็ลงวันนี้แหละนะฮะ คือ มีเวลาอัดแต่ไม่มีเวลาลงคืออะไรวะ นั่นแหละนะวันนี้ผมได้ท่าใหม่มานะเป็นท่าจากไอ้นั่นแหละนะ ที่มัน14 วันนั่นแหละมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะมันก็ดูเท่ดีนะ คือ ก็ผมไม่ได้เป็นสายเติมอะไรอย่างที่ทุกคนคิดหรอกนะคือ ผมเล่นเกมเนี่ยผมยังไม่เคยเติมสักทีเลยนะ คือผมแบบ คือผมแบบไม่ได้เติมอ่ะ ง่ายๆแบบผมมีรูนตันโดยที่ไม่ได้เติมนะทุกคนคิดดูดิ แบบใช้ความพยายามมากแค่ไหนอ่ะลองคิดดูดิครับ คือแบบไม่ได้เติมดูดิดู skin ของผม ของฟรีทั้งนั้นนะครับคือผมใช้ความพยายามและความขยันในการเล่นของผมนะ คือแบบตอนไหนว่างก็หยิบขึ้นมาเล่นอะไรประมาณเนี้ย แบบพยายามเล่นถี่ๆเข้าไว้มันก็แบบได้ของที่โคตรดีเลยนะก็ นั่นแหละนะ โอเค ถ้าใครอยากได้ของดีแบบผมก็ เรียกว่า ต้อง พยายามหน่อยนะโอเค ก็ประมาณนั้นแหละโอเคเรามาฟาร์มเพชรเอาเกรดของเล็กๆน้อยๆมาที่ขุดมาเตรียมไปบุกไอเหลืองแตกแล้วนี่ว่าลืมสังเกตแม่โอเค รู้สึกว่าในเหลืองจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะนี่เป็นสายเติมแล้วด้วยนะแม่ มานี่อื้อหือ ปกติผมไม่เคยเห็นพวกสายเติมใส่ skin อะไรเท่ๆแบบนี้มันวิ่งหนีนะเห็นแต่มันวิ่งใส่แต่นี่วิ่งหนีไง หนีเพื่อนะฮะ ถ้าเป็นผมนี่ถึงแม้ว่ารูนยังไม่สู้ผมก็สู้นะครับคือแบบ ก็คงต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปที่กันตกไม่มีกูก็เสี่ยงเหมือนกันมาวันนี้ มาลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมันกระโดดตีแบบเตรียมที่กันตก ตกโอ้โหไม่ตก ทุกคนครับ ทุกคนเห็นในเกาะทองไหมครับทุกคน ตกไปซะมึง เอาตีผมไม่โดนก็แตกสิครับเดี๋ยวเอาขวานขึ้นมา เร็วคุณมาครับเอามันโง่ฮะ ผู้โดนสอยเดี๋ยวมันมีเกาะป้องกันทำไมไม่อัปเดตเอาเกาะออกว่ามันจะมีเกาะป้องกันไปทำไมจะได้ฟาร์มคิวมันใช่ไหม แตกไป นี่เอาดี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 ดูซะด้วยเกาะใครหนากว่ากันผมแบบเกาะ10แล้วนะเกาะ10เลยเดียวนะอย่างวันนี้ มาเอาดาบ ทองมาใช้นะมันจะได้ ตีกันแบบมันๆนะครับ บอกเลยว่ามันเวอร์ ไปต่อบล็อกไป ต่อไปสีเหลืองไปจัดการก็คือสีเขียว ใช่สีเขียว เพราะมันเป็นศัตรูของไอ้แดง เพราะไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งเพราะนั้นเราเป็นนักสู้เราก็ต้องสู้กับไอ้เขียวนะคน เราจะโดนไอ้เขียวยิงไม่ได้นะ เราต้องสู้นะอย่างวันนี้ ตอนนี้ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งนะตอนนี้มันวิ่งออกจากฐานหมดแล้วนะ จากการคำนวณเอาไว้น่าจะอยู่ตรงกลางนะครับผมเพราะปกติคนที่เตียงพังมักจะเข้าไปตรงกลางโอกาสคือ 60.9% เลยนะเอานั่นไงจริงด้วย อันนี้ก็ไม่ได้เป๊ะเวอร์ 100% นะครับแค่คิดเอาไว้เฉย ก็นั่นแหละ ไม่รู้ปัญหาอะไรคนเตียงพังชอบวิ่งเข้ากลางคือทุกครั้งอะเตียงพังวิ่งเข้ากลางหมด ยกเว้นผมเตียงพังยืน AFK อยู่ที่ฐานนะรอความตายอย่างโง่ๆอะไรของผมวะเนี่ย แต่ถ้าถามผมนะผมแนะนำนะถ้าเตียงพังให้วิ่งเข้ากลางแหละนะถูกต้องแล้วนะ คือเข้ากลางก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะ แต่ สิ่งนี้ก็ใช้กับเกมนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมันอยู่ที่รูนะทุกคนนะแต่ถ้าเป็นเกม minecraft ก็อีกอย่างหนึ่งอะนะ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเล่นเกมนี้ไม่ทำไมไม่เล่นเซิร์ฟ minecraft อะไรพวกนี้ก็ใช่ครับเกมนี้มันลื่นดีนะแต่มันเล่นง่ายกว่า minecraft ด้วย นะมันลื่นแบบปรับ FPS เป็น60มันก็ยังไม่แหลกครับทุกคนมันหมูสุดยอดมากเครื่องกากๆก็เล่นได้ แต่นี่เครื่องผมไม่กากนะเครื่องผมแรม3แรม4ประมาณนั้นแหละ ก็ไม่ได้เครื่องแรงอะไรแต่ก็เล่นได้แหละนะ เล่นได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดมากนะ ตอนนี้ผมอยู่ 1-1 กับมันแล้วก็โอ้โหมันสอย sniper อยู่ระยะไกล เฮ้ยเพื่อนถ้านายอยากเล่น sniper นายมาบูเอ็ดสดกับเราหรือเปล่าเพื่อน เดี๋ยวผมฟาร์มของไปก่อนนะตอนนี้ <coughs> ไป มาดิเพื่อน ฮัลโหล เฮ้ย buddy buddy อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยเฉียดหน้ายิงมาดิครับยิงมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ มาดิโอ้โหแล้วกูไปท้ามันนะกูก็โดนมันตบอีกสลอกไม่ใช่ นั่นแหละนะไปท้ามันอีกแม่ เดี๋ยวเราเตรียมโอ้โหใส่หัวสองนัดแล้วไม่เป็นไรลืมไปผมเกาะเพชรมันยิงไม่เข้า ฟิวเฉียดหัว ยิงมาดิครับ ยิงมาดิ ตอนนี้เกราะผมอยู่ที่17นะก็ อึดเอาเรื่องนะ ก็ถ้าถามว่าหมวกเนี่ย ที่ใส่หัวนะครับ ที่เราซื้อมาใช้เนี่ย มันช่วยป้องกันเราได้ไหมคำตอบคือมันช่วยป้องกันเราได้นะครับ ป้องกันได้คือ 1% นะ ทุกคนเห็นเกราะสีฟ้าตรงข้างๆเลือดอย่าเพิ่งนะ นั่นแหละเกราะรูปเกราะสีฟ้าตรงข้างๆเลือดนะครับที่มันมีตัวเลขอยู่อ่ะนั่นแหละ คือถ้าเราไม่ใส่หมวกมันจะเป็น16แต่ถ้าเราใส่หมวกมันจะเป็น17ด้วย นะเพราะฉะนั้นหมวกก็สำคัญนะอย่าลืมหามาใช้กันนะ จะหมวกอะไรก็ได้ไม่ว่ามันจะดูเป็นอะไรยังไงมันก็เพิ่มแค่1อะไรนะ โอเคก็ซื้อมาใช้เถอะนะกุญแจมีนะ อ๋อกุญแจฟาร์มได้อยู่แล้วกุญแจถ้าใครเติมกันนะผมแนะนำไม่ต้องเอาไปซื้อกุญแจแล้วเล่นสัก15ตานี่ก็ได้แบบ ก็ได้รุนดูดสักอันแล้วนะเล่นสัก15ตาก็ได้รุนดูดสักอันละ นะ สำหรับกุญแจเนี่ยนะแต่ว่าต้องดูโฆษณาด้วยนะ ดูโฆษณาเพื่อรับเพิ่ม นะครับ ถ้าเราเล่นแบบ300ตาอะไรประมาณนี้เราก็จะได้กุญแจมาเป็นพันเลยนะคนแต่แบบ คนหาอะไรเล่น300ตาวะ แบบสายตาเสียพอดีใช่ไหมเพื่อนนายไม่วิ่งเลยเพื่อน ผมก็พูดใจเย็นอยู่ได้นะ มาดิเฮ้ย ไอ้ชาจ้าแต่กลางอากาศไปเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบายรีบ